สวัสดีครับ ผมโก๋แบงค์วิศวะพาร่อน เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำเมนูเด็ด ดูดีว่ามันจะกินได้เปล่า เดี๋ยวพาไปดู ไป วัตถุดิบของเราก็จะมีไข่ ผัก วุ้นเส้น หมูยอ น้ำจิ้มสุกี้ ทีเด็ดสุดเลยคือ ใส่เหล้าด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะกินกันได้หรือเปล่า เริ่มแรกต้มน้ำก่อนเลย ต้มน้ำแบบไม่ต้องให้แม่งเดือดมากอะให้แม่งแบบว่าเหมือนแบบร้อนๆอ่ะ ก็เอาวุ้นเส้นอ่ะเทลงไป ใส่แม่งตามจำนวนที่อยากจะกินอ่ะแต่กูใส่หมดเลยเพราะว่าหิวจัด เส้นมันเริ่มได้แล้วมึงก็เอาขึ้นมาใส่ที่จานก่อนเติมน้ำมันลงไป ไม่ต้องเยอะมากประมาณนี้ ใส่ลงไปแบบนี้3ใบ แล้วตีแม่งเลยให้แม่งแบบ วุ้นเส้นลงไป ผัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ วุ้นเส้นมันออกมาเป็นสีไข่แบบเหลืองๆอ่ะ ไฟนี่ไม่ต้องเปิดแรงนะ เปิดพอประมาณพอตามด้วยหมูยอเลย ก็ผัดไปสักแป๊บนึงผัดให้ มันเข้ากันอ่ะ ผักที่เตรียมเอาไว้ ตามด้วยน้ำจิ้มพันท้าย สูตรเต้าหู้ยี้ แล้วก็ผัดไปสักแป๊บนึง ให้มันเข้ากัน ไปมาถึงที่เด็ดเลยต้องใส่เหล้าแสงโสมเพื่อความกลมกล่อม เรียบร้อยแล้ว ผัดสุกี้แห้งใส่เหล้า